สวัสดีพี่น้องครับ กับเช้าวันที่ 4 มีนาคมแล้วครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ บัดนี้ครับ ลูกเพศเมียวัยเดือนกว่าครับ แม่สูง 135 ครับ เกือบแต่ 140 พุ้นละครับ เป็นงัวลูกแรกครับ คลิปนี้เปิดราคาถูกๆ ครับพี่น้องครับ เอาแต่ทุนก็ว่าได้ครับ 23,000 ครับพี่น้องครับ 23,000 ได้งัวสดๆ ครับ งัวลูกแรก งัวบ่มีเขาเด้อครับเด้อ บ่มีเขาทั้งแม่ทั้งลูกครับ เป็นงัวหัวหลุนครับพี่น้องครับ หัวหลุนบ่มีเขา ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ครับ นมกะสี่เต้าครับ น้ำนมแม่มาเต็มครับ นมยังไข่อยู่ครับ นี่ครับลูกครับ เป็นลูกสาวเด้อครับเด้อ ลูกสาวครับ งัวเชื่องๆ ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับพุ้นนะ น่าเลี้ยงสุดๆ ครับ 23,000 ครับ ส่งฟรีไปเลยครับ 200 โล เอาแต่ทุนครับ โคมนี่ครับ เพราะว่าเลี้ยงมาโดนแล้ว 2-3 อาทิตย์แล้วพุ้นนะ สิพอเดือนนะเลี้ยงมานี่ครับ กินห้ำดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่หนังหนา โครงสร้างดี งัวลูกแรกสดๆ ครับ ไผหางัวแม่ลูกไปเลี้ยงกะโทรมาเด้อครับเด้อ แม่สามารถเป็นแม่บอกได้เด้อครับ อันลูกเกิดจากพ่อพันธุ์ผสมจริงครับ ลูกยังบ่ถือว่าเด็ดปานใด แต่ก็ไคแน่ เป็นตาเบิ่งอยู่ แม่นี่รอขึ้นครับ ให้พี่น้องทับหลอดเอาครับ งวดสิมาครับ เพราะว่าแม่ได้สายเลือดดีแล้วครับพุ้นนะ ลำโตยาวๆ โครงสร้างใหญ่ๆ หนังหนา เพศดำ กีบเล็บข้อเท้าดีเบิดครับ งัวโคมนี่ เป็นงัวลูกแรกสดๆ เลยครับ นี่ จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่งครับพี่น้องครับ บ่ฉีกบ่แหว่งเด้อ งัวฮู้นิสัยดี บ่ดื้อบ่ซนครับ พุ้นนะครับ เบิ่งครับ ลูกกำลังอ้วนครับ น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยงโคมนี่ครับ แข้งขาแม่ใส่ใหญ่ๆ ครับแม่ครับ ลำโตยาวๆ หนังหนาดี ลูกแรกอีกต่างหาก บ่มีเขาทั้งแม่ทั้งลูกครับ พิกัดกะคอกงัวบ่าวตึงครับ บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงใกล้สิเที่ยงครับ ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ ไผเห็นคลิปนี้ก็โทรหาบ่าวตึงเด้อ อยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงครับ เลี้ยงงัวแม่ลูกจักหน่อยแม่ก็ขึ้นกะสม แม่ก็สิท้อง ลูกก็สิใหญ่ครับ ลูกใหญ่ แม่ก็สิคลอด นี่ได้ไวครับ งัวแม่ลูกครับ เป็นแนวนี้ครับ 23,000 เท่านั้น เอาเป็นส่งฟรี 200 โลไปเลยครับ สนใจโทรมาครับราคาเบาๆครับตัวนี้ครับผู้เลี้ยงก็บ่ได้หยังครับบ่าวตึงขายออกคือซื้อครับ เพราะว่าเลี้ยงมันนี่โดนแล้วซื้อเอาขายเอาตัวทุนนะครับ ซื้อ 23,000 ก็สิขาย 23,000 คือเก่านี่ครับ เอาแต่ทุนแถมส่งฟรีให้พี่น้องอีก200โล สนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับอยากได้งัวหูๆเชื่องๆแนวนี้ไปเลี้ยง ดูเพศเมียครับดูเพศเมีย แม่หนางามๆบ่มีเขาครับไผมักงัวหัวหลุนกะโทรมาครับ กีบเล็บขอเท่ากะงาม เล็บหนาดีโกบดี ลูกไว้เดือนกว่าครับเดือนกว่ากำลังอ้วน กำลังอ้วนนี่ครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องสามารถ นำไปเลี้ยงได้อีกให้ลูกได้อีกหลายโตครับ คือสิบ่เฒ่าง่ายครับเบิ่งจังไดก็บ่เฒ่าครับงัวบ่มีเขาครับ งัวบ่มีเขาเราต้องเบิ่งเนื้อหนังมันเอาเด้อ เนื้อซุ่มๆนี่ก็ยังใส่ได้ครับบ่ทันเฒ่าเด้อ พุ่นนะ23ครับพี่น้องครับ23อันนี้บ่แม่นบอกเลขครับอันนี้คือราคางัวครับ23ครับ 23,000 ส่งฟรี200โล สนใจโทรมาครับอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยง น่าเลี้ยงสุดๆครับโคมนี่ครับ หาแนวนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ไปเลี้ยงครับหาแนวนี้ครับ แม่งามๆเด็ดๆแนวนี้ครับตามหาเจ้าของอยู่เด้อครับ เจ้าของอยู่ทางใดน้อเสียได้ไปครอบครองงัวโคมนี่ งัวเป็นตะเลี้ยงอีหลีครับ งัวเป็นตะเลี้ยงอีหลีครับ เป็นงัวงามมีตั้งหากครับแม่ครับ แม่ก็สิF1มาแล้วนี่ครับ แนะนำผสมหลอดเด้อครับเด้อตัวต่อไปครับอันนั้นเพิ่นผสมจริงมาครับ ทับพอพันธุ์มา เอาหันขางไม้ให้พี่น้องเบิ่งในอีละหันขางไม้เด้อ ไปหันขางทางพุ่น หัวหลุนครับหัวหลุนบ่มีเขาครับ ไปหันขางทางพุ่นแน่ นี่ เขาก็บ่มีเขาตั้งแต่กำเนิดครับ บ่มีเขาตั้งแต่กำเนิด โอ้น้ำนมแม่ดีแห้ง พุ่นนะ น้ำนมยังมาเต็มอยู่ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องมักกะโทรมาครับ เป็นตาเลี้ยงอีหลีครับโคมนี่ ลูกดูดนมตะตะ ไปละไป ไป สวัสดีครับผม